เดี๋ยวลง เดี๋ยวรอถ้า รอกินข้าวก้นบาตรหลวงปู่เด้อครับ เตรียมตัวโอเคฮะ อ่า ครับพี่นั่งรอก่อน
เมื่อกี้นะครับผมได้มีโอกาสเข้าไปนะครับกราบหลวงปู่
ยังไม่เต็มยังไม่เต็ม
หลวงปู่ท่าน ยำนะครับทำข้าวผมเรียกว่าข้าวทิพย์ ด้วยตัวท่านเองนะครับ
การสร้างวัดสร้างเจดีย์ของหลวงปู่ให้มีความสำเร็จนะครับนะเอา เอาพี่น้องแจกแจกข้าวที่หลวงปู่ท่าน้
โอ ตามมาผมบอกก่อนนี่คือข้าวทิพย์ นะครับ แบ่งๆกันนะแบ่งๆกันนะแบ่งเพื่อนด้วย
นะหมดหรือยังพี่
คนละหน่อยครับ
ปิดประตูดีๆปิดประตูดีๆ
มาแบ่งกันนะครับ ครับขอบคุณครับ
ต่อบริการด้านหลังสร้างยกบวงสรวง
แม่แม่ครับ แบ่งแบ่งกันนะแม่นะแบ่งกันนะแม่นะ
อยากจะมีกรอบพุทธพิเศษ
เดี๋ยวจะได้ถึงข้างหลังด้วยแบ่งกันนะแม่นะ
มีกรอบพระปิตาใครอยากจะได้มาร่วมบริจาคกรอบละสามร้อย
แบ่งกันนะครับแบ่งกันเนาะทิปเดี๋ยวไม่พอ
เสื้อก็ตัวละสามร้อยเสื้อทีมงาน
แบ่งกันนะครับ
นะครับปกติก็จะแจกทีมงาน
ทิป ผมขอ
วันนี้ใครมาอยากจะมาร่วมทำบุญก็เรียนเชิญได้นะครับ
เดี๋ยวเก็บให้นู้นอ่ะ โอเค ทิป
จะบวงสรวงก็จะเทพเทวดา มาร่วมอนุโมทนาในบุญกุศลที่เกิดขึ้น สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีเทวดา คอยปกปักรักษา เมื่อมีเทวดาปกปักรักษาแล้วก็ต้องมาร่วมด้วยกัน
ครับ
ผู้ใดสาธุแห่งก็วางให้ร่ำให้รวย ขอบารมีหลวงปู่คุ้มครองลูกหลานทุกคน
โอ้หลวงปู่เมตตาหลวงปู่มาแล้วหลวงปู่มาแล้วนะครับ
บารมีของพระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณดรพระมหาเถราสนิทจันโทพระราชวัชรธรรมโสพล
เนี่ย หลวงปู่กำลังเดินผ่านนะครับ องค์จำลองของมหาเจดีย์นะครับตอนนี้นะครับก็
ครับ
พี่น้องก็วันนี้ถือว่าเป็นมหามงคลอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมพิธีนะครับอันศักดิ์สิทธิ์นะครับในการ พุทธาภิเษกนะครับเหรียญปิดตาหลังเสือนะครับรุ่นแรก วัดสวนธรรมปิติแล้วก็มีการ
ครับได้ยินแล้วนะครับ
ดีใจกับผู้ที่ได้ไป หลวงปู่ก็อาจารย์ไปก็ยิ้มไปจะได้พ้นทุกข์ จะได้มีแต่ความสุขปีแล้วก็ยิ่งรวย รวยยิ่งขึ้นไปเพราะหลวงปู่มีรุ่นยิ่งมียิ่งรวย เสือหนึ่งมีมีพลังจิตมีความโด่งดัง
อ๋อเสือมันดัง
เมตตาจากองค์หลวงปู่พระศิลาท่านอยู่อินตู้ต้นบางแห่ง
ยันศักดิ์สิทธิ์จากหลวงปู่พระมหาศิลาครับ
และพระปิดตาหลังเสือองค์นี้นะครับที่หลวงปู่เมตตามอบยันหัวเสือที่แขนของหลวงปู่เป็นที่ระลึกอยู่ที่หลังพระปิดตาองค์นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นองค์ที่เข้มขลังและเป็นพระปิดตาพระผงมหาโภคทรัพย์ที่กำลังนิยมมากที่สุดในตอนนี้นะครับอีกหนึ่งพระของขวัญที่จะเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายของวัดสวนธรรมปิติในปีนี้นั่นคือเหรียญหลวงปู่พระมหาศิลารุ่นอริยทรัพย์อริยสัจสี่เหรียญที่มีรูปเหมือนของหลวงปู่อยู่ด้านหน้าเหรียญและด้านหลังเหรียญนะครับมีรูปพระมหาธาตุเจดีย์ซึ่งถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของวัดสวนธรรมปิติในปีนี้นะครับ